ำบ่อย แต่ด่างทำบ่อย เพราะว่ามันมีความหนืดนะครับเนาะกดที่ตรงนี้ปุ๊บอ่าเขาจะบอกว่า ให้ทำการ calibrate ปั๊มเนาะ เอส โอ button อ่าก็คือกดตัวนี้ เราต้องหากระบอกตวงมาทำจริงไหมครับ หรือ assume เอา
จริงเลยค่ะ
อ่ะ เนี้ยแล้วก็กดกดเลยนะครับ ปุ่มนี้ไว้สำหรับไล่อากาศไล่อากาศคืออะไรคืออย่างนี้ฮะเขาจะดูดน้ำเข้าไปตรงนี้ บางครั้งมันมีฟองอากาศอยู่ในสาย
อ่า
ซึ่งจะทำให้ค่าปริมาตรผิดเพี้ยนเนาะเราก็ไล่อากาศก่อนไล่ตรงนี้ก่อนนี่ฮะเห็นไหมฮะเพื่อไม่ให้มีอากาศอยู่ในสาย ตรงนี้ไม่เป็นไรนะฮะตรงปลายเราก็ไม่นับเนาะผมจะดูดออกผมทำไงผมออกจากนี้เลย ผมจะเททิ้งก็ได้นะครับอ่าแต่ผมจะดูดออกอ่าดูดออก แน่นอนในการ calibrate มันไม่หมดใช่ไหมฮะเราจริงๆเราต้องเททิ้งเนาะให้มันให้มันแห้งจริงๆต้องเป็นหลอดใหม่ด้วยซ้ำต้องห้ามมีปริมาตรอะไรเลยอ่าตรงอันนี้เรายกตัวอย่างแล้วเนาะอ่าโอเคอ่าจริงๆต้องในการ calibrate ต้องให้เป็นหลอดใหม่ ไม่มีน้ำเหลืออยู่เข้า calibrate น้ำผมกด run ตรงนี้เลย ผมไม่เพิ่มละผมไม่ไล่อากาศละผมกด run ตรงนี้เลยเห็นไหมเขาจะปิดน้ำขึ้นมาอัตโนมัติน้ำอยู่ในถังนี้เลยครับอ่ะทีนี้ก็เอาน้ำตรงนี้ไปใส่กระบอกตวง กี่ มิลลิลิตร ก็มากรอกค่าตรงนี้ตึ๊ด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 อะไรก็ว่าไปใส่ค่าจริงนะครับแค่นั้นเองครับก็กดถูกยอมรับค่าอ่าตอนนี้ผมกดผิดเนาะเพราะว่าเราไม่ได้ตวงจริงด่างก็เหมือนกันครับจะทำเหมือนกันเลยนี่ฮะกด run แต่ว่าเราต้องจุ่มในด่างจริงไล่อากาศให้เรียบร้อยแล้วก็ทำใส่กระบอกตวงแล้วก็มาใส่ค่านะครับเช่นกันทำตอนไหนด่างทำตอนเปลี่ยนความหนืดใหม่เปลี่ยนส่วนผสมใหม่เปลี่ยนค่าความเข้มข้นใหม่ประมาณนี้
ตอนถ้าอย่างตอนด่างหมดจากขวดเนี้ย
ครับ
เติมอันใหม่เข้าไปตอนยกสายขึ้นมา
ใช่ครับจะมีอากาศ
ก็ควรจะต้องทำ
ก็ควรจะอาจจะไม่ต้อง calibrate ก็ได้เรารู้ว่าเราเตรียมเท่าเดิมอ่าเราเราชัวร์แล้วปริมาตรไม่ได้ผิดแล้วผลที่การวิเคราะห์เราไม่ได้ผิดอะไรก็ปิดนี้ฮะแล้วก็ไปตรงนี้ฮะไปเมนูเดิมนี่แหละฮะ back กลับมาเนี่ยฮะเห็นไหมฮะมันจะมีหน้า add ด่างอยู่หน้าอะไรเสร็จเนี่ยแล้วก็เนี่ยกดเข้าไปเนี่ยมันก็จะไล่อากาศเข้าไปน้ำก็เช่นกันเนี่ยฮะเราก็จะดูดไล่อากาศเข้าไป
ทีถ้ากดหนึ่งทีอะค่ะเครื่องมันคำนวณให้เลยไหมว่าอากาศมันจะหมด
ครับ อืมไม่ครับ
ในการกดครั้งเดียว
ไม่ครับอากาศต้องใช้ตาใช่ครับต้องใช้ตาตาเราดูเลยฮะว่ามันหมดหมดหมดจากตรงนี้หรือยังครับเนี่ยก็เลยเป็นที่มาของมันว่าเป็นสายสีใสเพราะว่าเขาให้ดูว่าข้างในมันมีฟองอากาศไหมครับ
หรือเราต้องคอยเช็คเอาเอง
เนี่ยเราเราก็เอ้ยขอโทษ stop ก่อนกดผิด เนี่ยเราก็กดเนี่ยไล่ไล่ดูว่ามันมีอากาศไหมอ่าถ้าไม่มีเราก็พอ อ่ามันใช้เวลาแป๊บเดียว อ่าทำให้ดูก็ได้ฮะ ปิดนะ